สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิภาคเช้า ภาคเช้านะครับผมรอบเช้าเนาะ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับงวดก่อนนี้ครับผม นะงวดก่อนนี้นะสามตัวบนห้าห้าแปด ห้าห้าแปดสองตัวล่างสองห้าครับผม งวดที่แล้วผมให้สี่กับห้าเนาะฟันสี่ฟันไม่ถูกเลย ฟันสี่มาห้าเจาะห้าแปดเป็น เป็นตัวกันนะอ่าเป็นตัวกัน ตรงๆเลย สองห้าไม่มี ถ้ามีสองห้าด้วยนี่ เข้าบนล่างเลยนะ เสียดายเนาะ อ่ะก็ถือว่าเข้านะครับผมนะ ถือว่าเข้านะก็ มาตามกันต่อ ถ้านิเคอิเข้าดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอ่า หุ้นจีนกับหุ้นห้างเสียงเข้ามาด้วยนะ นะถ้าเข้าดีนะก็ขอลองก่อน ขอลองนิเคอิก่อน ตอนนี้ก็เข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะ สองงวดติดแล้วทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่าย เช้าวันที่ยี่สิบสาม เด่นนะครับ เอ่อภาคเช้านี้ผมให้หกนะหกกับห้า หกกับห้านะครับหกสาม หกเก้าครับผมหกหนึ่ง ห้าก็จะมีห้าสาม ห้าเก้าห้าหนึ่ง กันนะครับผมหกสี่ ห้าเจ็ดนะ หกสี่ห้าเจ็ด หกแปด แล้วก็หกสองคงไม่มาตัวเดิมนะห้าแปดห้าสองนะ ถ้ามาตัวเดิมหรือว่าออกเลขเบิ้ลนี่ยอมนะครับผม นะถ้าหวยออกแปลกๆนี่คือยอมนะ ฟันหกนะครับตัวเน้นก็จะมีหกสาม หกเก้าหกหนึ่ง ห้าเก้าครับผม หกสามหกเก้าหกหนึ่งห้าเก้านะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนิเคอิภาคเช้า ต่อไปเป็น เลขสองเลขสามตัวครับผม สามตัวนะครับก็จะมี หกสามเก้า หกสามหนึ่ง หกสามสี่ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสี่ แล้วก็ แล้วก็หกหนึ่งสี่ เน้นที่หกนะครับผม <coughs> เน้นที่หกเนาะก็ ขอให้มีมาครับผมนะขอให้มีหกมา สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็น อ่าเป็นเป็นภาคบ่ายนะครับผมนะภาคบ่าย สวัสดีครับ